สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วเจอกับคุณแจ็คกันทองนะครับ ไป เขาแต้มพันเจ็ดนะครับ ไปครับผม นี่เป็นม้าคู่ใช่ไหมครับ ไปครับผม สอดไส้ตรงกลาง ดันขึ้นไป ดันโคนขึ้นไป อือฮึ เม็ดขึ้นไป ขุนขึ้นไป กระเถิบนิดนึง เปิดให้กว้างๆ แล้วก็ทิ่มตรงๆนะครับ อืม อ่า ต้องถอยละสิ ไปครับ โคนขึ้น โอเค ไปครับ ถอยมา ดันไปเลย กิน ดูนะครับว่าเขาจะยังไง เขาเอาม้ากระโดดมาตานี้ครับ อ่ะ เราเอามาไปป้องกัน โอเค เออ ไป ผมกระโดดม้าไปตานี้ อ่า เขาถอยไปเว้ย ไป นี่ครับ ม้าโยงขวา ดัน เตรียมดันครับ เราเตรียมดันแล้ว อืม เขาเอาเม็ดออกมาทำไมวะเนี่ย เอาเม็ดมาทำไม นี่ครับ จ่อหน้าคุณครับ ให้คุณเขากังวลใจเล่นๆ เราดันขึ้นไปนะครับ เรากินครับผม เข้ามาแยงโคนเราเว้ย เข้ามาแยงโคนแล้วเราก็ถอยสิจ๊ะ อยู่ทำไม เราดันขึ้นไปเลยครับผม อืม เขาคิดตัวนั้นเราเอามากินนะครับ จะดูซิว่าเขาจะเล่นตัวนั้นใช่ไหม โอเค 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 กินได้ไหม ไม่ได้ ทิ่ม กิน ทิ่ม ทิ่ม กิน ถ้าเราทิ่มไปเขาน่าจะเอาโคนกินนะครับ ตัวนี้ได้นั้นไม่ได้ เรากินตัวนี้ ฟึบ เอ่อ ไงดี เรามาอีกตัวดีไหมอะ เขาใกล้จะไอ้นั่นละ โอเค เอ่อ ขยับนิดหน่อยดีกว่า เราดันขึ้นไปเลยดีกว่า ใช่ เราดันขึ้นไปเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเบี้ยกินเลยนะครับ อ่า โอเค เราเปิดลูกครับผม เขาน่าจะต้องหนี ไป หลังจากนั้นเราก็ดันขึ้นไปเลยครับ ต่อโคน กินครับผม อืม กินตัวนี้ไปก่อนครับ เดี๋ยวอดกิน โอเค ไปครับ เขากินม้าเราได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะกินม้าเขาเหมือนกัน เอาไงครับ เอาไง วัดใจ ชักวัดใจ ดูซิว่าม้าเขาจะหนีไปไหน น่ะ เขากิน เขายอมสละม้าไปเลย คิดว่าเขาน่าจะกิน เขาจะลุกกินเรือแล้วนะครับ แต่เขากินลุกไม่ได้นะ เพราะว่าผมกินเลยไง เขาเปิดเรือไม่ได้ไงท่านผู้ชม เปิดเรือปุ๊บชิบหาย เรือหายสองลำนะครับ เฮ้ แล้วก็ปิดสิจ๊ะ รออะไร เอามา เอามา เอาเรือมาปิด อืม กินเข้าไป กินเข้าไป อืม โอเค ไปครับ บูแล้ว เตรียมบู บูด้วยกองกำลังที่เรามี ไป เอาไง <laughs> กินฟรีก่อนดีกว่าครับผม อ่า กินเลยดีไหม กินไปเลยก็ได้ครับ กินไปเลยดีกว่า โอเค ไป ดันไว้ครับ ไป ไปครับผม อืม ร้ายกาจมาก อ่ะ เราป้องกันตัวนี้ครับ ไม่ได้ดิ เดี๋ยวเขาลุกกินม้าเรา โอเค เราต้องถอยมาตัวนี้ครับผม ไม่ให้คุณเขาลงมาใกล้กว่านี้ โอเค อ่ะ เราลุกกินบ้างครับผม ลุกกินเม็ด มาสิ อืม โอเค ไปครับ ลุกอีกทีหนึ่ง เดินดีๆนะ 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 ถอยดีๆนะจ๊ะ โอเค ถือว่าได้อยู่ กินเข้าไป อะไร จะทำอะไร ทำอะไรไม่ได้ครับ อ้าว ลูกกินเรือครับผม ตูม กระจาย น่าจะแพ้เลย โอเค รีแมทไหมคุณ สวัสดีครับ เราอยู่กับคุณมือใหม่ชอบเล่นนะครับ โอเค เมื่อกี้เขาแต้มพันหกกว่า ไปครับผม ม้าเราไป เม็ดไป โคนไป อ่ะ เรือไปครับผม อืม ไปครับ เราจะเล่นแต้มนี้ โอเค เขากินเลยครับ เรากินเรือครับผม โอเค ไป แล้วเราก็กินตัวนี้ อืม กินตัวนี้ อือฮึ โอเค เขาดันไปตรงนั้น ไปครับผม เขากินเราได้หนึ่งตัวนะ ไป จริงๆอ่ะเขาจะต้องเอาขุนมาระหว่างม้ากับ เอ่อ ระหว่างม้ากับเรือนะครับ เพราะว่าเรือเรากินไม่ได้ เพราะว่าม้าเขาคุมเม็ดอยู่ อือฮึ ไป ดันขึ้นเลย ไป ดันครับ อ่า ไป ดันขึ้นไปครับ ป้องกันไว้ก่อน ป้องกันม้าเข้ามานะครับ อ่า เขาจะมากินม้าเราละ เราถอยไปพร้อมกับจะกินเบี้ยครับ อืมฮึ ซ้อนเรือก่อนครับผม เพื่อความ น่ากลัว กิน ไม่รู้นะครับว่ามาเขาจะโดดไปตาไหน โอเค ไป อืม กินมา กินไป กินไป กินมา ไปครับ ป้องกันไว้ก่อน โอเค เอ่อ เราถอยเรือนิดนึงดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย อือฮึ ถอยเรือครับ เพื่อความปลอดภัย อือฮึ เขาจะกิน กินเราแล้วนะ โอเค เราดันขึ้นไปครับ ทิ่มมาพร้อมกับเชื่อมม้า โอเค ทิ่มไปทีดีไหม ถอยดีกว่า โอ้ อย่างกับแท่นยิงจรวด ไป หน้ากระดาษเลย ทิ่มมาครับผม น่าจะต้องกินแหละ กิน กินเข้าไป มาเขาจะหนีไปไหนได้ โอเค มาเขาหนีไปตานั้นนะครับ เรากินตัวนี้ดีกว่า อือฮึ เรา ลุกไปก่อนครับผม เรากินตัวนี้ โอเค เราทิ่มมาเขาครับผม ดูดิว่าเขาจะหนีไปไหน เราทิ่มมาเขาอีกทีหนึ่งครับ กินเรือเขาครับ อ้าว เรือเขาตายนี่หว่า เขาไม่มีรูหนีนะเรือ ใช่ไหม น่าจะตายครับผม เรือเขา อืม ก็ต้องกินตัวนั้น แล้วก็กินพร้อมกับคุมไปด้วย กินครับผม พวกเราเยอะ ทีมครับ ทีมเรือ ตากินเบี้ย โอเค ลุกได้ไหมวะ ไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นๆ เดี๋ยวค่อยลุกดีกว่า อือฮึ เขาจะมากินครับ อ่ะ เรากระจายกำลังนิดนึงดีกว่า โอเค กินไปเลยครับ เรามีไม้อยู่ไง โอเค อีกรอบเปล่า